การต่อกิ่งในงานบอนไซก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ วันนี้มานำเสนอ สาม แบบหลักๆนะครับที่นิยมใช้กันนะครับ อย่างแรกก็คือใช้ตัวท่อพลาสติกแบบนี้ในการเป็นจุดเชื่อมครับ และก็ต่อเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้ตัวแผลนั้นเรียบเนียน แล้วก็ไม่มีตัวรอยในการปูดออกมาสักนิดเลยนะครับเพื่อนๆ อีกแบบนึงนะครับ การต่อออกข้างนะครับ ก็จะเหมาะกับการที่อยากให้ตัวกิ่งนั้นเฉียงออกไปด้านข้างนะพอต่อติดแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาเก็บแผลต่อไปนะครับ เก็บแผลที่มัน ตัวกิ่งเก่าที่มันยังเลยอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ อีกแบบนึงนะครับ แบบที่สามครับก็คือการต่อกิ่งในแบบที่มีปากฉลามแล้วก็มีแง่งนะครับแทงเข้าไปด้วยนะเพื่อให้กระชับมากขึ้นนะแบบนี้ก็จะทำให้แผลเนี่ยมีความเรียบเนียนอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วก็กิ่งเนี่ยจะติดแน่นนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการประสานกันตัวแง่งที่ยื่นเข้าไปด้วยนะแล้วก็ใช้เทปพันกิ่งแบบนี้นะครับ พันให้แน่นนะครับ คลุมทั้งหมดเลยเพื่อลดการคายน้ำของเขาแบบนี้เลยนะฮะทั้งสามแบบก็จะเป็นการต่อกิ่งนะครับ ที่นำมาฝากกันในวันนี้เดี๋ยวนะครับ จะไปดูนะครับวิธีการนะครับในหน้างานจริงด้วยนะนะครับ หลังต่อเสร็จต้องคลุมด้วยถุงพลาสติกด้วยนะครับ ลืมบอกไปนะคลุมเพื่อลดการคายน้ำให้เขาแตกกิ่งดีนะครับ อย่างตัวที่ต่อ ต้องการอาจจะต้องการให้มี พันธุ์ที่มีดอกมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเราก็หากิ่งพันธุ์ดีๆนะครับ อย่างมะขามก็ใช้ได้นะครับ อย่างมะขามที่เป็นมะขามแคระอยากที่จะต่อออกไปให้มีใบเล็กๆนะครับ แต่ว่ามะขามแคระอาจจะโตช้า เราก็จะใช้ลำต้นของมะขามปกติก่อน แล้วก็ต่อกิ่งออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ตัวท่อพลาสติกแบบนี้ในการที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อ แล้วก็ต่อกิ่งที่เราต้องการเข้าไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมพันด้วยเทปพันกิ่งแล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ ส่วนพวกเทปพันกิ่งเนี่ยหรือคีมกรรไกรตัดกิ่งเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ เนี่ยฮะหรือจะใช้ตัวมีดแบบนี้ก็ได้นะครับ มีดในการที่จะเฉือนเป็นรอยแบบนี้ก็จะเป็นแบบที่สองนะครับที่นำเสนอไปนะนะฮะเราก็ไม่ต้องใช้กิ่งที่ยาวนะครับ ให้เหลือแค่ข้อสองข้อก็พอนะฮะเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้ เพราะว่าถ้าเหลือยาวเนี่ยน้ำเลี้ยงบางทีไม่ถึงครับเขาจะตายนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยต่อแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เทปพันกิ่งในการพันรัดเข้าไปแน่นๆครับ นี่เลยนะฮะรอเขาติดแล้วก็ค่อยมาเฉือนตัวแผลที่เป็นกิ่งหลักที่ใหญ่ๆออกนะครับ ให้เรียบเนียนไปกับกิ่งที่ติดแล้วนะฮะนี่เลยลักษณะการพันนะครับ เทปพันกิ่งก็ต้องเหนียวๆด้วยนะครับ เพื่อจะช่วยให้การต่อกิ่งดีขึ้นครับ